ล่าสุดคนในพื้นที่ก็เลยพยายามที่จะคุยกันถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำงานร่วมกับภาควิชาการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง หน่วยงานรัฐในพื้นที่ด้วยค่ะ จัดพิธีฟื้นใจเวียงหนองหล่มด้วยศรัทธาสืบชะตาป่าต้นอั้นนะคะ มีการประกาศให้เวียงหนองหล่มเป็นสาธารณะบุคคลทางวัฒนธรรม มีสถานะบุคคลทางวัฒนธรรม ที่ชุมชนต้องร่วมกันปกป้องค่ะ แม้ว่าธรรมชาติจะพูดไม่ได้แต่คนในพื้นที่พูดแทนได้นะคะ พิธีนี้เป็นเครื่องยืนยันค่ะ เป็นพิธีที่จัดขึ้นที่ปางควายหมู่บ้านป่าสักหลวง ยืนยันถึงความสำคัญของเวียงหนองหล่มในการเป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ เป็นหนองน้ำ เป็นแหล่งโบราณสถานโบราณคดี มีโครงการอนุรักษ์เพื่อป้องกันบุกรุกพื้นที่ป่าต้นอั้น มีความสำคัญในการเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนานาชนิดค่ะ รวมถึงควายที่เวียงหนองหล่มด้วยนะคะ มีเรื่องเล่าที่เวียงหนองหล่มเชื่อว่าต้นอั้นนั้นเป็นพืชวัฒนธรรมที่มีพลังคาถาอาคมสูง และสามารถนำมาทำงานฝีมือสร้างรายได้แก่ชุมชน ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่แต่นี่เป็นสตอรี่ของท้องถิ่นเป็นเรื่องราวที่สามารถมา หนุนเสริมให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าได้นะคะ และไม่เพียงการอนุรักษ์ดูแลค่ะ คนในพื้นที่ยังร่วมพลิกฟื้นต้นทุนทางวัฒนธรรม เรื่องเล่าวิถีชีวิตทรัพยากร ยกระดับเป็นสินค้า เปิดโอกาสการสร้างงานสร้างรายได้จากพื้นที่ ติดตามรายงานจากเครือข่ายสื่อสาธารณะท้องถิ่น เชียงรายสนทนาค่ะ
หมวกผ้าพื้นเมือง ปักลายเวียงหนองหล่ม ผ้าปลาไหลเผือก และงานแกะสลักไม้อั้น ที่มีเรื่องราวของเวียงหนองหล่ม หนึ่งในผลิตภัณฑ์เมืองหนองสร้างสรรค์ จากฐานภูมิปัญญามรดกทางวัฒนธรรมเชียงแสน สินค้าเพื่อการท่องเที่ยวที่นักออกแบบชุมชนนำเรื่องราวตำนานมาใช้เป็นแรงบันดาลใจ ออกมาเป็นลายผ้ารูปปลาไหลเผือกขด เป็นลวดลายที่สื่อความหมาย เชื่อมโยงกับเหตุการณ์แผ่นดินไหว โดยวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวป่าสักหลวง และมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง รวมกับคนในชุมชน ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการออกแบบพื้นถิ่น โดยสร้างกระบวนการคิดจากปัญหา เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนใช้ประโยชน์นำเอาภูมิปัญญามาสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในพื้นที่ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับคนในชุมชน เตรียมการรองรับปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลง และสร้างโอกาสด้านอาชีพ
ในชุมชนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เล่าให้อาจารย์ฟังทั้งหมดทั้งมวลอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เริ่มลงพื้นที่ มันมีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นไหมที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของชุมชนอย่างเงี้ยมันก็ถูกมาเป็นกระบวยน้ำซึ่งมันทำจากด้ามไม้อั้นซึ่งเป็นไม้ที่ตายเนาะต้นตายเนี่ยก็มีพ่อสลานะพ่อสลาสิทธิ์เขาก็เอามาแกะสลักเป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตชุมชน แล้วก็หมวกแล้วก็เสื้อที่บอกเล่าเรื่องราว ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยก็จะบอกเล่าเรื่องราวของตำนาน พื้นที่แล้วก็เรื่องราวของชุมชนทั้งหมดเมื่อใส่แล้วก็จะรู้แล้วเขาคนใส่ก็จะรู้ว่าฉันใส่ของป่าสักหลวงนะ กำลังเล่าเรื่องราวความเป็นมาวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนที่นี่อย่างเงี้ยครับ
เพื่อให้เชื่อมโยงแอ่งเชียงแสงทั้งหมดเข้าด้วยกันเนี่ยต้องใช้นิทานพื้นบ้านหรือตำนานต่างๆเนี่ยเชื่อมโยง ทุนทางวัฒนธรรมเข้าไว้ด้วยกันนะครับคราวนี้เราก็พยายามที่จะบอกว่าถ้าโครงการรัฐขนาดใหญ่เข้ามาเนี่ย แล้วชาวบ้านจะเหลืออะไรนะครับเราก็บอกว่าทุนทางวัฒนธรรมเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญและก็เรื่องตำนานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รัฐเนี่ยเอาไปจากชาวบ้านไม่ได้ชาวบ้านเนี่ยเป็นนักออกแบบแต่เขาไม่ได้ออกแบบแบบอุตสาหกรรมเขาออกแบบเพื่อแก้ปัญหาชีวิตของเขาเองทำให้คนรวมตัวกันเพื่อระบบ สร้างระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เวียงหนองหล่มออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ ก็เขาเพื่อแก้ปัญหาชีวิตของเขาครับปัญหาชีวิตว่าเขาจะทำมาหากินกับเวียงหนองหล่มไม่ได้ละแต่ว่าเขาผลิตของเขาใช้เองด้วยนะนอกจากใช้เองเขาก็ขายไป
บ้านป่าสักหลวงเป็นหนึ่งในชุมชนบนพื้นที่เวียงหนองหล่ม ปัจจุบันเวียงหนองหล่มเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์2อำเภอ4ตำบลรวมถึงหมู่บ้านป่าสักหลวง วิถีชีวิตคนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำประมงพื้นบ้านและเลี้ยงควายซึ่งที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยานอกจากนี้บ้านป่าสักหลวงยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ
ไม่ได้กังวลแค่การท่องเที่ยวแต่กังวลเรื่องการทำมาหากินของชาวบ้าน ยากขึ้นมันไม่ได้หายไป เฉพาะไอ้เมืองหนองไงคนมันก็จะหายไปวิถีชีวิตของคนที่เขาอยู่กับเมืองหนองมาเป็น ร้อยๆปีเนี่ยก็จะหายไป แล้วมันกลายเป็นแบบ กลายเป็นสมัยใหม่อ่ะ เกิดขึ้นแล้ว การท่องเที่ยวก็ต้องปรับตัวคนก็ต้องปรับตัวพี่คิดว่ามันปรับตัวได้แต่เราอาจจะเล่า โดยไม่เห็นภาพแล้วไง หลังจากนี้สมมติเนาะหลังจากนี้5ปีมันมาใน รูปแบบ กลายเป็นการท่องเที่ยวที่แบบเต็มรูปแบบนะมันมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาเนี่ยเราอาจจะเป็นหน่วยงานเป็นหน่วยหนึ่ง ที่การท่องเที่ยวชุมชนอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าควรใช้ประโยชน์จากที่มันทำอ่ะ ให้ได้มากที่สุด
จุดเริ่มต้นหนึ่งในการหาทางไปต่อของชาวบ้านในพื้นที่เวียงหนองหล่มผลักดันคุณค่าพลิกฟื้นทุนวัฒนธรรมซึ่งในอนาคตพวกเขาหวังว่าคนในชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามามีส่วนพัฒนาให้เวียงหนองหล่มเป็นตำนานที่ยังมีชีวิต
วันนี้เป็นจุดท้าทายของเวียงหนองหล่มนะคะท่ามกลางคนที่เรียกว่าเข้าไปรุมใช้ประโยชน์จากพื้นที่เพราะเห็นศักยภาพของพื้นที่แต่อีกโจทย์คนในท้องถิ่นก็พยายามที่จะสร้างอนาคตเวียงหนองหล่มใหม่เพื่อไม่ให้คำว่าเวียงหนองหล่มและชุมชนล่มสลายนะคะ